สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณในทันทีนะคะ ไม่ว่าคลิปนี้จะไปเด้งหน้าฟีดของคุณวันไหนเวลาไหนนะคะ จะเป็นดวงของคุณในวันนั้นนะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบและนี่จะเป็นดวงของคุณ จะเป็นดวงสำหรับคนที่แวะชมแวะดูคลิปนี้นะคะ แล้วก่อนอื่นพี่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะสำหรับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้เจอกันในคลิปถัดไปแล้วพี่หมอน้ำหวานก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ บางทีพี่หมออาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ตอบเยอะก็ไม่ได้นะคะ ก็ยินดีและขอบพระคุณทุกท่านเลยที่มา support มาดูแลกันมาเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็พี่หมอก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนในทุกๆวันเช่นกันเนาะค่ะโอเคสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้แล้วนะคะ เริ่มหรือยัง โอเคมาเริ่มกันเลยนะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดีนะ นี่จะเป็นดวงของคุณในวันนี้เวลานี้และตอนนี้นะคะ มา ปึ๊บ โอ้ไพ่ขึ้นแบบนี้ค่ะ ไพ่ขึ้น3ไม้เท้า การงานของคุณกำลังมีการขยับขยายมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ใครมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไหม หรือปรับวิธีการทำงานเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะ การงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นใครทำงานราชการจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครรอคอยอะไรอยู่งานราชการบรรจุคุณจะได้บรรจุเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีข่าวดีเข้ามา ไพ่ใบนี้นะคะ8ถ้วยหมายความว่าคุณเหน็ดเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมานะคะและช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้กำลังจะคลี่คลายกำลังจะ มีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะไพ่8ถ้วยหลังจากที่เหนื่อยอะไรมาเยอะหลังจากนี้จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณแล้ว ที่จะเหนื่อยน้อยลงเจอความโชคดีดวงดีขึ้นหยิบจับทำอะไรก็จะดีขึ้นกว่าเดิมจากที่ผ่านมาเจอปัญหาเยอะแยะมากมายนะไพ่ Chariot นะ Chariot หมายถึงการเดินทางเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศคุณจะประสบความสำเร็จหรือตัวคุณเองเนี่ยนะคะมีการวางแผนเรื่องรถซื้อรถซื้อยานพาหนะจะได้ซื้อและช่วงนี้คุณมีดวงมีโชคจากแม่ย่านางหรือเลขทะเบียนรถให้โชคนะคะดวงกำลังขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักการเงินนะคะแล้วก็โชคลาภก็ยังมีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกพลังงานนี้ดีและตรงใจและกำลังเจอและกำลังเผชิญอยู่ จงรู้ไว้ว่าดวงคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในช่วงในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพิมพ์รับพลังงานนี้และให้คุณโชคดีนะคะแล้วก็วันนี้เรามีบุญสัมพันธ์มีวาสนาต่อกันเราเลยได้มาเจอกันในคลิปนี้นะคะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานใหม่ในคลิปถัดไปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ